ปันดาเพื่อนพิสุทธิสมณีนนทั้งหลายและญยติโยมพุทธบริษัทผู้รับฟังสำหรับวันนี้ที่บันทึกก็ยังเป็นวันที่24่3กกยกรกรดาคม2527แล้วก็อาการป่วยไข้มาเมบายยังก็เสร็จหน้าทิ่แล้วจะเห็นว่าเวลาใกล้ๆจะจบเสียงแกลม MI, เอ็มไอหากเสดต้ำลาย <c oughs> แต่เรื่องอาการเสมหาในคอมากและเกินและผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชีวิตของผมมันจะอยู่ได้สักกี่วันฉะนั้นมีอะไรบ้างพอที่จะคุยสู่กันฟังในชีวิตของผมนับต้นนี้ไปผมจะพูดไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเกมพูดตอนปลายทบทวนไปหาตน้ตนตน้นต้นบ้างปลายบ้างสุดแล้วตอโอกาสการจังวะจังหวะที่จะพูดมันจะเหมาะสม เเล่าสู่กันฟัง่าเป็นเรื่องของลุงตาแก่คนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วแม้แต่เป็นพระก็ยังไม่มีความหมายสําหรับพระด้วยกันมากมายพระพระด้วยกันอาจจะเพาะส่วนน้อยนะส่วนน้อยแต่ก็หลายเสียงเขากล่าวหาว่าเราอวดอุตริมนุสธรรม <c oughs> อ้การอุตริมนุสธรรมทำอันยิ่งที่บุคคลอื่นไม่มี อันนี้ผมไม่มีผมมีธรรมะที่ชาวบ้านเขามีกันแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาความรู้ที่ผมแนะนํามาแนะนําท่านนำมาสอนกันในเวลานี้คนอื่นเขาได้มาเยอะเขาได้มาก่อนผมเยอะเขามีกันและเวลานี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็มีความฉลาดมากมีปัญญามาก สามารถปฏิบัติได้คล่องแคล่วถ้าคำว่าท่านนันหลายไม่รู้ผมก็ไม่โพูดอัน,นี้ท่านรู้ตามแบบฉบับ็องสมเด็จพระบรมครูคือพระพุทธเจา้า <c oughs> ตอนที่พระมุกลาเจออหิเบตหรือเปบตต่างๆเมื่อพระมกคลลามาถามท่านมีพระลักษณะถามพระมุคลา <c oughs> พระโมกขลาบอกว่าไปถามเราต่อหน้าพระทธเจ้าเถอะเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศจบพระลักษณะก็ถามพระโมกขลาพระโมกขลาก็แสดงก็ถามพระพุทธเจ้าต่อพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าเปรตตนนี้แต่ถาคตเคยเห็นแล้วตั้งแต่วันบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณแต่เวลานั้นคนอื่นยังไม่รู้แต่ถาคตก็ไม่กล้าพูดแต่เวลานี้ มกุลลาเป็นพยายนรู้แล้วเห็นแล้วเป็นพยานตถาคตก็กราบพูดท่านจะทรงพยายกรณ์เหตุความเป็นมาของเปรตทั้งหลายว่าทําความชั่วอะไรไว้บ้าง <c oughs> อัน,นี้ก็เหมือนกันความจริงความรู้นี้ผมได้มาตั้งแต่อายุเจ็ดปียังไม่บวชเนย,ยังไม่บทพระคนก็เลยว่าเป็นองค์เป็นเนมานานนั่นไม่จริงไ <c oughs> อยยางนี้ไม่จริง ผมได้ไมาต่แต่ตอนโน้นพผมก็มาเล่าสู่กันฟังตอนนี้แต่ว่าพระเจ้าทรงยืนยันอีกเรื่องหนึ่งที่บรรดาพระทั้งหลายในสมัยนั้นประพาการโจ์หาว่าพระโมคคัลลาโอ,โอตริมนุสธรรมพ้นสภาพเจตความเป็นพระพระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันว่าโมคคัลลาลูกตถาคตรู้จริงไม่เป็นอาบต,ตามนั้น ฉะนั้นถึงแม้ว่าผมจะมีความรู้อย่างเป็ดไม่เหมือนพระโมคคัลลา <c oughs> ก็ามาเล่าสู่กันฟังตามภาษาเป็ดๆในเมื่อพูดความจริงแต่จะหาว่าหมดสภาพความเป็นพระก็เป็นเรื่องของท่านฉะนั้นท่านผู้นั่งกับผมก็เป็นพระกันคนละพวกผมเป็นพระที่มีความรู้มั่งผมก็มาแนะนํากับพวกคุ ท่านถือว่าความรู้ที่มีจริงในพระพุทธศาสนาเป็นของไม่จริงก็เป็นเรื่องของท่านที่ท่านคัดค้านคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าผมหรือท่านจะเป็นเถนใบาลานเปล่าก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์กันเองท่านผู้ใดอยากจะพิสูจน์ก็ได้การพิสูจน์ไม่ใช่มานั่งถามกันใช้กําลังใจเขาเจตุรยญาณยาเป็นเรื่องไม่อยาก เป็นเรื่องไม่ยากท่านเทศสอนคนอื่นได้ทำไมท่านทำไม่ได้หรืออันนี้ไม่ได้ต่อว่าท่านนะคุยพวกท่านอันหลายฟังท่านอันหลายที่ปฏิบัติแบบนี้ก็ระมัดระวังแบบผมแล้ท่านจะถามว่าในเมื่อถูกโจมตีแบบนั้นผมจะมีความรู้สึกยังไงเรื่องถูกโจมตีแบบนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่สะเทือนใจผมผมก็มีความรู้สึก ตามคำโบราณแต่คนตาบอดกับคนตาดีแต่ไม่สว่างนักตาพระพราบบางพระงรู้จักคนเป็นคนรู้จักสัตว์เป็นสัตว์รู้จักคนหญิงผู้ชายรู้จักคนขาวคนดำรู้จักคนสูงคนตำ่ำก็มีความรู้สึกมีความเข้าใจต่างกับคนตาบอดคนตาบอดท่านถือก็ท่านเราไว้ว่าคนตาบอดํำช้าง คนตาบอดสี่คนเธอไม่รู้จักว่าช้างรูปร่างเป็นยังไงไในเมื่อคนหนึ่งเขาไปจับขาช้างเธอก็ร้องแต่โกรธบอกอ้่ e y, ช้างรูปร่างมันสาวว้อยอีกคนหนึ่งไปจับงาช้างาช้างเมันไม่แหลมว่ะอีกคนหนึ่งไปจับางแงช้างว่าเอยไม่ใช่ช่างมันเปล่งอีกคนหนึ่งไปจับหางช้างรูปไปแล้วว่าเออไม่ใช่ไม่ใช่ช้างมันไม่กวาด ก็รวมความว่าคนตาบอดทั้งสี่คนไม่รู้จักช่างทั้งตัวแต่ว่าคนแม้จะต,ตาไม่ดีตาพลาดฝ้าตาฟังยังพอเห็นยังรู้จักรูปร่างของชางอ่างเป็นยังไงความเข้าใจมันก็ไม่เหมือนกันดังนั้นคนที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาถือแต่ตำรายอย่างเดียวพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเห็นใบลานเปล่า นั่นก็หมายความได้แต่ใบลานคือตัวหงังสอไม่เข้าใจตามความเป็นจริงไม่หมดความสงสัยตึงตรงกันข้ามกับคนที่ปฏิบัติตามประธทมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมมีความเข้าใจในคําสอนตามความเป็นจริงบ้างถึงแม่ไม่มากถึงแม่ไม่มากอย่างเปดๆก็ยังพอรู้บ้างเมื่อก่คนหรือว่าจะเปรียบเทียบแล้วก็แม่ครัวหรือท่านสุภาพสตรีที่เป็นแม่บ้าน คนอื่นคนหนึ่งอ่านตำราทํากับข้าวทางขนมคล้องคำขนมคล่นอ,นองตัวหมายความแกงอะไรต้มอะไรขนมแบบไหนทำยังไงอธิบายคล่องแคล่วตามตำราแต่ก็ไม่เคยก็ไม่เคยทํากับข้าวเลยอีกคนหนึ่งไม่ได้ปฏิไม่ดไมด,ไเด้เรียนตำรามากเรียนบ้างเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรับฟังรับคำสอนมาจากวิดามันดา ให้หูหาอาหารด้ดยมือมาตั้งแต่เด็กคนสองคนไม่มีผลต่างกันคนมีแต่ตำราไม่เคยได้กินอะไรเลย,เยคนเริ่มทำมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เริมต้มคลองต้มต้มส้มต้ม,ต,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 มต้มยำเป็นผลอาหารเล็กๆน้อย,อยเบื้องต้นมาถ,ถ,ถึงที่สุดเขาได้กินทุกอย่างเขาได้ทำทุกอย่างแล้วก็มีความรู้ตามความเป็นจริงข้อนี้ชั้นใด ความหนักใจของผมไม่มีในฐานะที่ท่านหลายโจมตีผมความจริงผมไม่ถือว่าท่านโจมตีผมที่ผมไม่หนักใจผมถือว่าท่านโจมตีพระพุทธเจ้าเพราะว่าความรู้ในพระพุทธเจ้าสอนมาในเมื่อพระพุทธเจ้าสอนมาท่านเห็นว่าไม่ดีท่านก็โจมตีพระพุทธเจ้าเองท่านก็นินทาว่ารายพระพุทธเจ้าเองอาเจะยนแว่าหาว่าท่านคนนั้นไม่ครบ ความจริงครบหรือไม่ครบไม่ได้มีความหมายทั้งนี้อะไรก็เพราะว่าผมบวชมาเนี่ผมเลี้ยงตัวเองนะญาติโยมผู้บริษัทท่านสงเคราะห์ผมมาพระพวกนั้นแม้แต่หน้าก็ยังไม่เคยเห็นกันวาจาก็ไม่เคยกล่าวไม่ได้เข้าบวชบวชสักเม็ดเดียวก็ไม่เคยส่งให้ผมจะหนักใจอะไรกว่าคนที่ไม่มีสาระสําหรับผม รวมความผมมีความรู้สึกว่าท่านพวกนั้นเหมือนเศษขยะอันหนึ่งที่เขาทิ้งแล้วไว้ไกลาจากตาผมผมมองไม่เห็นเสียงของท่านจึงไม่มีความหมายถ้าถามว่าทําบังเอ,อิญท่านจะรวมตัวกันมากล่าวร้ายกับผม้าไ่ผมหมดสภาพความเป็นพระยังไงไงผมก็ไม่หมดสภาพความเป็นพระไม่เมื่อไม่หมดเมื่อท่านไปกลางการครบผมก็แยกนิกายซะก็หมดเรื่องผมพร้อมเสมอ ราอมมาหลายสิบปีแล้วอยากจะแยกในกายแต่ว่าท่านที่ดียังมีอยู่มากผมไม่หนักใจเรื่องนี้ก็เลยคุยกันเรื่องบ้าทองต่อไป <c oughs> ใรอการบ้าทองผมนี่ของผมเนี่มันกว้างขวางมากแต่ก็ไปม,มีบรรดาท่านพวกนี้แหละหาว่าโอตริมนุษ,ษธรรมแต่ก็ไม่รู้ตัวว่าเป็นใครถ้ารู้ตัวคงจะไปคุยที่วัด ว่างๆจดหมายมาก็ได้ครับว่าท่านอยู่กันที่ไหนถ้ามีความเห็นยังไงท่านบวชในศาสนาไหนปฏิบัติแบบไหนตามศาสดาของท่านเราอยากจะพบกันจริงๆแล้วมาคุยต่อไปดีก,กว่าพูดมากจะหนักเพราะคนที่ไม่คบกันนพูดได้หนักยังไงๆผมก็ไม่คบพูาน,นั้นแม่ แต่นี้พราะอะไรเพราะว่าผมไม่เห็นประโยชน์สําหรับคนพวกนี้เลยมีแต่ทาลายความดีของพระพุทธศาสนาพูดเป่าเป่าเปล่าเปล่านพูดได้แต่ความดีเบื้องหลังญาติโยมพุทธบริษัทรู้แล้วอน,นาคต่างสิยานดูก็ได้ว่าท่านพวกนั้นจะตายแล้วจะไปทางไหนเรียบร้อยในปัจจุบันอดีตทำความดีความชั่วอะไรไว้ภาพจะปรากฏชัด ไม่ต้องรุ่นจากหน้ารู้แต่เหตุว่าท่านพวกนี้โจมตีผมด้านนี้รู้แค่นี้อยากจะทราบเลยพวกนี้คนนี้คณะนี้ใครมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอยู่ที่ไหนแล้วก็มีความดีความชั่วเบื้องหลังมีอะไรบ้างกรรมทั้งหลายที่ทำจะสนองท่านเวลาที่ท่านไปแล้วท่านจะไปอยู่ที่ไหนเรื่องไม่ยากแต่ความจริงเวลานี้ครวเขารู้กันเยอะ เนี่ยผมเอาความรู้อันนี้มาแจกครวาดก็เป็นความรู้เล็ก,ลกๆแต่น้อยในพระพุทธศาสนา <c oughs> จะทำให้บรรายายญาโยมพุทธบริษัทหัางยทั่วดยทุนนามีความเข้าใจในพระศาสนาเลือกนาที่ดีหวานพืชจะได้มีผลมากๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอนมโนมยิทธิก็เมืนกันหาว่าผมทำเลเลยเถิดไปโอ,โอติมนสธรรม แต่ผมจะไปแปลกอะไรนั้นเมื่อยาติโยงพุทธบริษัทท่านทํากันได้บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายทํากันได้เป็นของไม่แปลก mm. เป็นไนว่าเพิงเข้าใจว่านักบวชที่เราแสดง่าแต่งตัวคล้ายคลึงกัน <c oughs> บางทีทําหน้าตาเหมือนพระอาหานต์แต่ภายในบางทีมันเลวยิ่งกัะเปรกก็มี <c oughs> ที่นี้ก็มาคุยกันในเรื่องทองคํา ทองคำแหล่งที่วาดนี้สนแสดงปฏิหารบ่อยๆความจริงไม่ใช่ทองคำสแสดงเป็นเทวดาที่รักษาสแสดงเรื่องเป็นอย่างนี้ในเมื่อถึงการเวลาที่ไปพบทองคำที่นั่งเข้าหงกถามท่านถามท่านท้า,ทามาราชแต่องค์ที่ตอบก็คือทาวเวสวรร์ <c oughs> ถามว่าทองท่านหลายเหล่านี้จะมีประโยชน์กับประชาชนชาวไทยเมื่อไร่ เวลานี้ประเทศชาติอยู่ในความยากจนเข็นใจคนแรงแค้นประชาชนาน่าจะพึงได้แต่ก็แต่ว่าถ้าให้ประชาชนคนไทยเวลานี้คนไทยเกือบจะไม่เหลือเลยจะตายกันเกือบหมดทั้งชาติส่วนที่มีชีวิตอยู่ก็จะตกเป็นทาสของชาติอืน่นก็เลยถามว่าทองนี่มีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนท่านบอกว่าทองก็แค่วัตถุ จะมีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนไม่สำคัญสําคัญว่าคนไทยจะยังมีความโลภเห็นทองเข้าก็อยาฆ่ากันหนักเหมือนแร่ดีบุกที่เขาศูนย์แร่ดีบุกที่เขาศูนย์นะ่ฆ่ากันตายกันเป็นร้อยแต่ว่าถ้าทองคำเนี่ยมันจะตายกันเกือบทั้งชาติมึงแย่งกูกูแย่งมึงฆ่ากันไปฆ่ากันมาถ้ากําลังชาวไทยอ่อนลงเพราะขาดความสามัคคีมีความโลภเป็นเหตุ ก็ทําให้ตามประเทศบุกรุกเข้ามาไม่มีใครจะต่อต้านได้คนนี้สุดทองทั้งหมดจะเป็นของชาวต่างประเทศน่าดูและคนไทยที่เหลือก็ต้องเป็นทาสเขาไอ้ทองก็ไม่ได้กินก็จะไม่มีกินเขาจะใช้อย่างทาสเขาจะข่มขู่อย่างทาสท่านบอกว่าถ้าคนไทยดีกว่านี้เมื่อ,อไร่ทองนี้ใช้ได้เหมือนนั้น ถามว่าปริมาณทองมีสักกี่ตัน่านบอก่านบอกว่าถ้าหมื่นตันนี่มันยังไม่หมดถึงครึ่งโอ้โหแล้วก็ทองคําธรรมชาติไม่มีคําว่าหมดมันยังก่อตัวเกิดอยู่เสมอถามว่าเหตุที่ทองก่อตัวเกิดเป็นตัวเพรัยอาศัยอะไรเป็นเหตุท่านก็บอกให้ฟังแต่ผมจะไม่บอกในเวลานี้ <c oughs> ใครถามต่อไปก็ไม่บอก โอ้ยกวิชานี้นักธรณีวิทยาเขาทราบกันอยู่แล้วธรณีวิทยามีความรู้ด้านดินมันน่าจะทราบว่าทองเกิดจากอะไรเขาจะรู้ผมี้ขี้เกียจเอาไอ้ตำลาเป็ดๆไปพูดให้เขาฟังหลังจากนั้นแล้วผมก็ถามทั้งทองท,ทั่วประเทศท่านก็พาดูหมดทั้งทองคำธรรมชาติทั้งทองท,องที่ประต่งแล้วล้อมแล้ว เป็นสร้อยก็มีเป็นแท่งก็มีโอ้เป็นเพชรนินจินดาเยอะแยะรยจัดผมนึกนึกยิ้มในใจว่าแค่ทองอย่างเดียวประเทศไทยก็เป็นมหาเศรษฐีของโลกแล้วไม่ต้องแลกอื่นอย่างน้ำมันอีกอย่งางแก๊สอีกอย่างแร่ต่างๆโอ้โหมหาศาลผมยิ้มบ้าอยู่คนเดียวไอ้เรื่องทองนี่ใครไม่ยังไม่มีใครว่าบ้าเนี่ยผมเลยต้องบ้าคนเดียวยิ้ม ชื่นใจว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าคนไทยจะดีตอนนี้มาผลของการฝึกมโนยิทธิคณอยากจะพูดเราพูดซะตอนนี้เลยว่ามีผลดียังไมงมโนยิทธินี่เป็นความดีทางพุทธศาสนาจะต้องคนที่ได้จะต้องทรงศีลบริสุทธิ์หนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายตายแล้วถ้าเราทำดีไว้ เราก็จะไปสู่ที่ดีทำชั่วไว้แล้วก็ไปสู่ที่ชั่วที่มีทุกข์เรียกว่าถ้าอยู่ก็อยู่เป็นคนดีตายเป็นผีก็เป็นผีดีเมื่อมีความรู้สึกว่าจะต้องตายเราจะไม่ยอมคำว่าตายไม่ยอมไปอบายภูมิก็ยึดพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งมีความเคารพแน่นอนนี่หลักสูตรหลังจากนั้นก็มีศีลบริสุทธ์ิ อารมณ์จริงๆต้องหนึ่งไม่ทำลายสินด้วยตนเองสองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายสินสามไม่ยินดีมื่อบุคคลอื่นทำลายสินแล้ว <c oughs> และเวลาต้องการให้จิตสะอาดเบื้องต้นก็ต้องระง,งับนิวรณห้าประการได้ทันทีทันใดยามโบติจะไม่ยอมให้พิวรณห้าประการเป็นเจ้านายบังคับใช้จิตของเรา จิตของเราต้องมีกําลังเหนือนิวรณ์ห้าประการไว้เสมอนิวรณ์หาประการคือหนึ่งไม่เมาในรูปเสียงดินลดแสัมผัสเกินพอดี 2. ไม่คิดประทุษร้ายบวกคนอื่น 3. ไม่ง่วงเวลาทําความดีสี่จิตไม่พุ่งสั้นพุ่งพล่านเกินไปใช้กำลังใจคิดอยู่ในขอบเขตของความดี ถ้าไม่สงสัยผลการปฏิบัติของความในความดีหลังจากนั้นต้องทรงอารมณ์ตามนี้อีกท่านนั้นหลายที่ฟังจำไว้นะครับห <c oughs> าว่าท่านทรงอย่างนี้ไม่ได้สมาธิความรู้ต่างๆที่ท่านได้ไมัจะสลายตัวถ้าทรงไม่ได้ผมขอยืนยันว่าต้องการใช้มาอะไรก็มีวันนั้นอารมณ์ อารมณ์ต่างๆที่ได้ไว้ทั้งหมดจะทรงตัวตราไม่ตลอดเวลาไม่ถอยหลังมีถ้าก้าวหน้าขึ้นไปหลังจากนั่นกําลังใจเขาท่านนั้นต้องทรงพรมิหารสีเป็นปกติเคื่อหนึ่งจิตคิดว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรดีของคนสัตว์ทั้งหลายไม่คิดประทุษร้ายใครมีแต่ความรักไม่ใช่เกรด เห็นคนก็รักคนเห็นสัตว์ก็รักสัตว์เห็นวัตถุก,ก็รักวัตถุไม่คิดทําลายทรัพย์สมบัติของใครหมด <c oughs> ในบริการในสังกรุรนามีความสงสารตั้งใจไว้เสมอว่าจะสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์และสัตว์เพื่อนลมโลกให้มีความสุขต่างกำลังถ้าโอกาสมีสทรัพย์สินมีปัญญามี ถ้าเขาขาดวัตถุเรามีวัตถุเราจะให้วัตถุถ้าไม่มีวัตถุเราจะให้แรงกายช่วยถ้าแรงกายเขาไม่ต้องการเราจะให้แรงปัญญาช่วยเป็นปัจจัยสร้างความสุขร่วมกันแล้วก็สามมุตุตาเราจะไม่อิจฉาเสียไขาย่เห็นคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วยวเราเบกขาเห็นคนอื่นเพี้ยงพรำเราจะไม่ซ้ำเติมไม่มีทุกข์มากไปกว่านั้นเราจะวางเฉย จะจิตพร้อมจะช่วยเหลือก็เสมอนี่นักเจริญมโนยิทธิทุกคนต้องทรงอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติคำว่าปกติมันทุกลมให้ใจเขาออกให้ทรงตัวอย่างนี้สมาธิผลก็สมาธิทีได้จะไม่มีการเสื่อมแต่ว่าผมก็ไม่ยืนยันว่าทุกคนที่ก็ฝึกไปได้เนี่ยเขาจะรักษาได้ทุกคนบางคนก็ปล่อยสลายตัวสัก็มีบางคนก็ไม่มาเอาจริงเอาจัง มาแค่วันเดียวปุ๊บปับป๊บปับ๊บแล้วก็ไปคล้ายๆจะมาลองท่านพวกนี้ผมถือว่ายังไม่จริงจังกับพระพุทธศาสนาไม่ใช่ไปเกณฑ์บังคับไม่อยากไม่ใช่อยากให้เขามาประพธปติฏิบัติแต่ว่าผลของผู้ปฏิบัติมีอยู่แล้วแต่ก็ทํา,าทไปอย่างนั้นไม่ใช่ก็สลายตัวเมื่อสลายตัวกันาแล้วกำลังจิตจ,จะกลุ่มจะมีความวุ่นวายจะดึงไม่กลับ ความสามารถความความรู้ที่มีอยู่ดึงไม่กลับก็มีอาการกลุ่มและก็หลายคนกลับเป็นปฏิปักษ์กับพุทธศาสนาอันนี้ก็มีฉะนั้นเขาสำหรับคนดีมีอยู่ผมคิดว่าคนในโลกนี้ผาเกิดมาหนึ่งชีวิตทําให้คนเข้าใจพุทธศาสนาเพียงคนเดียวผมพอใจก็เรีวยกว่าถ้าเขาผู้นั้นมันมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ไม่ประมาทในชีวิตและก็เขาพูดนั้นตั้งใจมีความเคารพในพระุทธเจาประธรรมพระอารียสงจริงทรงสินห้าบริสุทธิ์จริงสามารถระง,งับในวรนได้โดยฉับพลันทรงพรมีหารสีจิตตั้งไว้ในด้านความดีโดยเฉพาะว่าเราต้องการผลพัานา์แค่นี้เป็งคนเดียวผมคิดว่าชีวิตนี้ผมได้กำไร ได้กําไรชีวิตที่คนดีมีอยู่เปนเท่านี้แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น <c oughs> คนที่รับการฝึกไปรักษาตัวไว้ได้จริงๆมีนับเกินแสนแสนได้เกินแน่ <c oughs> แต่้าว่าจะจะเกินไปเท่าไหร่ผมไม่ทราบและพวกนี้ที่ฟังทำได้แล้วมีความรักใครมีความสามัคคีกันดีเป็นกรณีพิเศษ ดีกว่าไปเทศสอนเป่าเป่าเป่าเปาเพราะว่าผมเทศเคยเป็นนักเทศมาเทศเท่าไรไม่สามารถจะทําให้คนมีกําลังใจดีขึ้นมาได้ไปเมื่อไรคนนั้นก็กินเหล้าอยู่ตามเดิมตอนนี้พอมาฝึกโมโนยิทธิเขา้าดีจริงๆ <c oughs> มีหลายคนพอคิดว่าคนที่เขาจะทําได้ต้องเป็นคนมีศินห้าบริสุทธิ์ อันผู้นั้นอยากจะทําบ้างก็เลิกเล่าเลิกฝิ่นมาเลยทำคนเป็นคนดีตลอดมาแล้วบางคนยังไม่รู้หลีลาเข้ามาถึงอ้าวก็ห้ามกันแบบนี้เลยก็เลยไม่แปลกใจทําก็เขามั่งกระพอดีเขาไวด้ด้วยเป็นอันว่ามโนยุทธินี่เป็นครูเป็นแบบฉบับที่ดีเพื่อเครื่องเตือนใจรุกอยู่ที่ไหนรู้จัก <c oughs> และก็รู้ว่าตนเองเคยตกนรกขุมไหนมาบ้างใครทําบาปความชั่วอะไรตกนรกขุมไหนมีโทษยังไงเห็นพบมาเองเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉันเพราะกรรมอะไรทราบและนอกจากนั้นยังรู้เรื่องของคนอื่นด้วยเวลาลงบรรลกอยากจะรู้ว่าใครที่เป็นญาติเป็นพวกเป็นพ้องกันมีไม่ในนรกขุมนี้นี้ต้องการทราบจะพบทันที แล้วก็จะเรียกมาคุยกันได้แต่เวลานี้ญาติโยมที่ฉลาดผมก็เสียวๆเหมือนกันเสียว,เส,ยวเสียวความสามารถของญาติโยมท่านไปนรกท่านก็นขอดูพระในนรกอันนี้ชื่นใจมากว่านรกขุมนี้มีคนที่เคยเป็นพระมีโทษระหว่างเป็นพระตายแล้วมีไหมขอดูสภาพเป็นพระเหลงครับ ขอดูพระที่เคยรู้จักชื่อที่มีชื่อเสียงได้เคยรู้จักตัวมีไหมรายกฎว่าพบทุกรายบางรายดีกว่านั้นอีกท่านใช้อน,นาคตังสียานถามตรงพระว่าพระองค์นั้นที่ยังไม่ตายเนะี่ยเวลานี้ถ้าตกถ้าตายแล้วจะไปสวรรค์นรกภาพก็ปรากฏน,นรกบ้างในสวรรค์บ้างที่อื่นบ้าง และขอดูผลการการะทําของท่านปุน,นั้นตั้งแต่เริ่มบวชมาทําอะไรบ้างปรากฏภาพชัดเหมื่อดูโทรทัศน์นี่ที่ว่า,านี้ไม่ใช่ตาสีตาสายคนรู้คนที่มีปัญญานะที่เรายกย่องเสนว่าท่านได้ปัญญาบ้างท่านเป็นด็อกเตอร์บ้างนี่ท่านรู้กันแล้วก็ญาติโยงพุทธริสัยก็รู้ตามเวลานี้เข้าใจเรื่องพระมากบางคนถึงกมาถามว่า การเลี่ยไรการบอกบุ่นมันเคยทำเป็นประจำเพราะคนที่บอกชอบกันทำยังไงก็อบอกก็เป็นกำลังใจของญาติโยมอันนี้เันเรื่องเขาศรัทธาไม่ได้ห้ามการให้ทานกับคนที่ไม่มีศีลกับการให้ทานคนที่มีศีลบมิสุดค่าต่างกันหลายแสนเท่ายิ่งให้ทานกับคนที่มีความบริสุทธิ์ไปขรองจะมีค่าสูงมาก บางท่านเจดิยาเรียบร้อยหน้าเดิมใสหน้าไหวนาบูชาแต่ลูกหลานไปดูเข้าโดดป่องไปอยู่อาเวจีมานรกอันนี้เป็นที่น่าภูมิใจที่พระเจ้าทรงประกาศพระศาสนาให้นักบวชไปปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นปูเชนิยบุคคลเป็นบุคคล่าะบ้านคนบูชา ถ้าพลาดท่าประทางแบบนี้ชาวบ้านรู้แบบนี้จะได้เลือกนานาเนื้อนาบุญได้ตามชอบใจใครอยากได้นาดอนก็ทําบุญกับนาดอนใครอยากได้นารุ่มก็หว่านข้าวหว่านพืชกับนาลุ่มใครอยากได้นาดีก็หว่านพืชผลกับนาดีก็เหมือนกับคนที่อยากได้บุญมากก็ทําบุญกับพระที่มีศีลบริสุทธิ์มีฌานสมาบัติเป็นพระอริยะตามขั้นไป ใครอยากได้นะรกไวเป็นปัจจัยเป็นสมบัติก็ทำบุญกับนักบวชที่ไม่มีศินก็หมดเรื่องหมดราวให้บรรดาญาตโยมพทบริษัทตัดสินใจเอาเองแต่ท่านผู้รับฟังอย่าลืมนะผมเองก็เสียวๆเหมือนกันนะผมก็เป็นแน่ใจเหมือนกันว่าผมลงทุนตายแล้วจะลงนรกคมไหนท่านั้นหลายจงจะคิดว่าผมเป็นผู้วิเศษนะครับผมเองก็ดอกดก ลอกดกสงสัยเหมือนกับไอ้ขาข้างใดข้างหนึ่งมันแย่ลงในขุมมันหรือเปล่านี่ขอท่านทั้งหลายที่รับฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนพิโสสมันเลนยอย่าประมาทในชีวิตอย่าคิดว่าเราดีแล้วสีกติที่องค์สมเด็จพระทิพย์แก้วทรงตรัสว่าอัตนาโจทยาตานังจึงกล่าวโทษโจดความผิดไว้เสมอเราจะได้ไม่ผิดต่อไปอรหดาท่านทั้งหลาย วันนี้บ้าเรื่องทองพอสมควรร่างกายก็ยังไม่ดีสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วนี่ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรรดาแต่พุธศราสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี